สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็วันนี้เป็นวันหยุดราชการนะครับก็กลับมาพบกันนะครับในส่วนของวันนี้วันพ่อแห่งชาตินะครับวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ในส่วนของวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่กองมันตรงนี้นะครับ ก็เป็นในช่วงที่ราคามันนะครับลงนะครับลงค่อนข้างจะแรงนะครับตอนนี้ โรงแป้งหลายๆโรงนะครับลงมาจากสี่บาท ห้าสิบ สี่บาทหกสิบมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสี่บาทยี่สิบ สี่บาทสามสิบนะครับก็ถือว่าลงค่อนข้างแรงนะครับจากไม่กี่วันลงมาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ สตางค์นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาวิเคราะห์ในส่วนของ มันที่ลงนิดนึงนะครับก่อนอื่นก็ พี่น้องเกษตรกรที่กำลังขุดมันนะครับช่วงนี้มันออกเยอะนะครับถือว่าเริ่มเข้าสู่ฤดูกาลมันสำปะหลังอย่างเป็นทางการหลังจากที่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มมาบ้างแล้วแต่ว่าเกษตรกรหลายๆท่านก็กำลังเกี่ยวข้าวนะครับพอหลังจากนั้นก็ตอนนี้ก็เริ่มที่จะขุดมันแล้วก็ประกอบกับบางพื้นที่นะครับมีฝนตกลงมาเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับทำให้มีการเร่งขุดมันกันมากขึ้นนะครับทำให้ช่วงนี้มันออกเยอะนะครับในส่วนของราคามันตอนนี้ร่วงแรงนะครับ ก่อนที่จะไปพูดเรื่องราคามันนะครับก่อนอื่นขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนิดนึงนะครับก็ขอบคุณในส่วนของผลิตภัณฑ์สารปรับปรุงดินตาระฆังทองนะครับที่สนับสนุนนะครับแล้วก็ในส่วนของสารเพิ่มประสิทธิภาพนะครับวิตามินเสริมสำหรับพืชนะครับร้นไร่นะครับผลิตภัณฑ์ร้นไร่นะครับกับผลิตภัณฑ์สารเพิ่มประสิทธิภาพตาระฆังทองนะครับที่สนับสนุนในส่วนของรายการสอเกษตรวันหยุดนะครับ สำหรับในช่วงนี้วันนี้จะมาวิเคราะห์นิดนึงนะว่าทำไมราคามันลงแรงนะครับแล้วก็จะลงไปถึงไหนนะครับก่อนอื่นก็พี่น้องที่ทำลานนะครับหลายๆท่านตอนนี้ walk in เข้ามาแลกเปลี่ยนกันนะครับก็เอาใจช่วยสำหรับคนทำลานตอนนี้ที่น่าเป็นห่วงก็คือเวลาเราทำลานเนี่ยมันออกเยอะๆเราซื้อมันกองไว้ที่ลานเต็มนะครับแล้วก็พอโรงแป้งลงเนี่ยเราก็มีมันกองอยู่นั่นคือปัญหาแล้วก็ไปส่งที่โรงแป้งบางแห่งก็ติดอยู่ที่อยู่ที่โรงแป้งคืนสองคืนนะครับทำให้มันในส่วนที่ลานเนี่ยก็สะสมก็เป็นช่วงที่คนทำลานเนี่ยค่อนข้างจะจะบริหารจัดการลำบากนะครับเพราะว่าบางบางทีก็ต้องไปขายขายออกเพื่อให้ได้ขายนะครับบางทีขาดทุนก็ต้องขายนะครับช่วงมันลงนี่ต้องเข้าใจในส่วนของคนทำลานเลยนะครับก็คือกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะครับยิ่งไปติดโรงแป้งด้วยแล้วก็เกษตรกรก็มาขายเรื่อยๆนะครับช่วงนี้มันลงแรงนะครับเนื่องจากว่าปัจจัยหลักๆนะครับตอนนี้ถ้าไปสำรวจทุกโรงแป้งลงหมดนะครับแถวชัยภูมินี่ ครั้งก่อนขึ้นไปเกือบห้าบาทนะครับตอนนี้ลงมาเหลืออยู่ประมาณแค่ สี่บาทยี่สิบ สี่บาทสามสิบนะครับสำหรับมันในส่วนของมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ลดลงมานะครับแล้วก็พบว่าลดลงทุกจังหวัดนะครับอุดรก็ลดนะครับแล้วก็ขอนแก่นก็ลดลงโคราชก็ลดลงนะครับราคาลงนะครับแล้วก็ชัยภูมิเลยนะครับลงหมดนะครับในส่วนของราคาแล้วก็แน่นอนนะครับในส่วนของลานก็ปรับลงนะครับตอนนี้ต้องเข้าใจคนทำลานนิดนึงปรับลงยังไงก็ไม่ทันครับเพราะว่าโรงแป้งก็ยังมีโอกาสลงต่อนะครับสาเหตุที่มันลงช่วงนี้ปัจจัยแรกก็คือช่วงนี้มันออกเยอะท่านผู้ชม ในส่วนของโรงแป้งแถวเนี้ย หลายๆโรงนะครับโดยเฉพาะโรงแป้งแถวอุดรซึ่งช่วงนี้เป็นหน้า low season มันของอุดรนะครับมันอุดรก็จะออกเยอะในช่วงประมาณหน้าฝนเนี่ยก็ปรากฏว่าโรงแป้งก็ยังมีมันเยอะนะครับมีติดคิวอยู่เป็นคืนสองคืนก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเข้าใจว่าช่วงนี้มันออกเยอะจริงครับท่านผู้ชมทำให้มันลงนะครับมันลงโดยที่ราคาสูงสุดนี่ก็คือในช่วงประมาณกลางถึงปลายเดือนพฤศจิกายนเมื่อกี้นี้นะครับน่าจะเข้าสู่ในส่วนของราคาสูงสุดของมันไปแล้วเพราะว่าในส่วนของราคาแป้งมันสำปะหลังตอนนี้ ที่เช็คราคาสัปดาห์ที่แล้วราคาสัปดาห์นี้ยังไม่เช็คนะครับราคาสัปดาห์ที่แล้วยังคงยืนอยู่เหนือสิบเก้าบาทอยู่นะครับต้องมาลุ้นว่าสัปดาห์นี้เนี่ยแป้งมันสำปะหลังจะลงมาเหลือต่ำกว่าสิบเก้าไหมนะครับถ้าต่ำกว่าสิบเก้าเมื่อไหร่ก็แสดงว่าเป็นสัญญาณในส่วนของการผกหัวกลับของราคามันแล้วนะครับซึ่งก็ไม่ไม่นับรวมในส่วนของมันเส้นนะครับที่ตอนนี้ราคายังยังคือราคาลงมานะครับราคาจากเก้าบาทกว่าตอนนี้เหลือแปดบาทกว่าซึ่ง ราคามันสำปะหลังที่ลงเนี่ยก็จะไปสอดคล้องกับในส่วนของคู่แข่งนะครับคู่แข่งมันสำปะหลังหลักๆนะครับที่ไปใช้เป็นผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์เหมือนกันก็คือข้าวโพดนะครับปีที่แล้วข้าวโพดนะครับปีที่แล้วกับต้นปีนี้ข้าวโพดราคาอยู่ที่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับราคาอยู่ที่ประมาณสิบสองถึงเกือบสิบสามบาทต่อกิโลกรัมนะครับแต่ตอนนี้ราคาลดลงมาเหลือแค่ประมาณ เก้าบาทต่อกิโลกรัมลดลงมาประมาณ สองถึงสาม บาทนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสัญญาณว่าพอข้าวโพดลงเนี่ยคนที่เขาใช้ในส่วนของมันสำปะหลังก็อาจจะไปหันไปใช้ข้าวโพดแทนปีที่แล้วข้าวโพดแพงเขามาใช้มันสำปะหลังโดยเฉพาะจีนที่ออเดอร์ในส่วนของมันเส้นเยอะไปใช้ในส่วนของผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์นะครับเนื่องจากว่าข้าวโพดราคาแพงนะครับแต่พอข้าวโพดราคาตกก็จะกลับมาใช้ในส่วนข้าวโพดอีกนะครับทำให้ในส่วนของยอดออเดอร์ของมันสำปะหลังก็อาจจะลดลงนะครับนั่นคือปัจจัยแรกที่ทำให้ในส่วนของราคามันสำปะหลังเนี่ยมีราคาลดลงนะครับแล้วก็ในช่วงนี้คือปัจจัยแรกก็คือมันออกเยอะนะครับปัจจัยที่สองก็คือราคาข้าวโพดนะครับลงนะครับแล้วก็ถามว่าจะลงไปถึงไหนนะครับจริงๆแล้ว ถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชมปีที่แล้วตอนนี้ราคามัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่สามบาทนิดๆนะครับสามบาทสิบ สามบาทยี่สิบ สามบาทสามสิบประมาณนี้นะครับถ้าเทียบกับช่วงเวลานี้นะครับแต่ปีนี้ซัดขึ้นไปสี่บาทกว่านะนั่นหมายความว่าขึ้นมาจากจากจากเดิมบาทหนึ่งนะครับก็คือขึ้นมาจากเดิมบาทหนึ่งนี้ถือว่าขึ้นเยอะนะครับแล้วก็ถ้าย้อนกลับไปสองปีที่แล้วเวลานี้ซื้อกันอยู่ที่ประมาณสองบาทนะครับสองบาทนิดๆนะครับสองบาทสิบ สองบาทยี่สิบ สองบาทสามสิบนะครับมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเต็มที่สองบาทห้าสิบมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ปีนี้ซัดขึ้นไปสี่บาทกว่าเกือบห้าบาทในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับก็ แสดงให้เห็นว่ามันขึ้นมาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าน่าจะถึงจุดสูงสุดอาจจะถึงจุดสูงสุดของมันสำปะหลังในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเพราะว่าไต่เข้าไป สี่บาทห้าสิบ สี่บาทหกสิบ นะครับในส่วนของมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ สวนทางกับข้าวโพดที่ราคาหล่นลงมาจาก สิบสอง สิบสาม บาทตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ เก้า บาทนะครับ ข้าวโพดนี่ถ้าดูดีๆข้าวโพดจะเป็นตัวนำก่อนนะปีที่แล้วข้าวโพดขึ้นไปสูงมันก็ขึ้นตามตอนนี้ข้าวโพดกลับลงมาแล้วเพราะฉะนั้นก็มีสัญญาณนะครับว่าอาจจะมีราคา อาจจะถอยลงมาเดี๋ยวขอเช็คในส่วนของราคาแป้งมันสำปะหลังในช่วงสัปดาห์นี้นิดนึงนะครับยังไม่ได้เช็คถ้าราคาแป้งมันสำปะหลังหลุดจากสิบเก้าบาทเมื่อไหร่นะครับราคาในประเทศนะครับราคาแป้งมันหลุดจากสิบเก้าบาทเมื่อไหร่ก็แสดงว่าน่าจะเป็นสัญญาณในส่วนของการ ถ้าเป็นภาษาใครที่ลงทุนหรือว่าเล่นหุ้นก็จะบอกว่าเป็นการปรับฐานหรือว่า เป็นการพักพักนะครับพักฐานนะครับก่อนแล้วก็มาดูสถานการณ์ก่อนนะครับอาจจะผกหัวกลับลงด้วยนะครับในช่วงนี้ในส่วนของพี่น้องเกษตรกรที่กำลังจะขุดมันแต่ยังย้ำว่าราคานี้ยังสูงอยู่นะครับถ้าเทียบกับปีที่แล้วปีที่แล้วสูงกว่าปีที่แล้วประมาณบาทหนึ่งสูงกว่าสองปีที่แล้วเกือบสองบาทนะครับราคาช่วงนี้ถือว่าราคาขึ้นมาสูงนะครับสูงสูงจนจนแบบก้าวกระโดดแล้วก็ถ้าใครติดตามคลิปที่ผ่านมาของผมประมาณปีสองปีเนี่ยผมจะวิเคราะห์เห็นนะมันมันขึ้นเป็นรอบเหมือนกันนะครับมันสำปะหลังขึ้นเป็นรอบนะมีขึ้นลงขึ้นลงนะแต่ว่าตอนนี้ กำลังมองว่าอาจจะเริ่มที่จะถอยตัวลงมานะครับเดี๋ยวรอเช็คในส่วนของราคาแป้งมันสำปะหลังสัปดาห์นี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับประมาณวันศุกร์ก็น่าจะจะจะเห็นว่าราคาแป้งมันเป็นยังไงแต่ราคามันเส้นตอนนี้ลงไปแล้วนะครับ ตอนช่วง ช่วง สองสาม เดือนที่แล้วอยู่ประมาณเก้าบาทกว่านะครับตอนนี้ลงมาที่แปดบาทกว่าซึ่งไปสอดคล้องกับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ลงมาจากสิบสองบาทกว่าตอนนี้ลงมาเหลือแค่เก้าบาทกว่านะครับแน่นอนนะครับสองตัวนี้เขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้งานคล้ายๆกันโดยเฉพาะใช้ในส่วนของการเป็นผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์นะครับเพราะฉะนั้นเวลาอะไรราคาถูก ผู้บริโภคหรือว่าคนที่เอาไปใช้เนี่ยก็ไปซื้อที่ถูกนะครับก็จะไปดึงตัวที่ ที่ที่ราคาแพงเนี่ยตกลงมาด้วยนะครับเหมือนกับปีที่แล้วข้าวโพดราคาแพงคนหันมาใช้มันเส้นเยอะนะครับประเทศจีนออเดอร์มันเส้นเยอะแต่อย่างไรก็ตามภาพรวมปีนี้ในส่วนของการส่งออกมันมันเส้นนะครับก็ยังสูงอยู่นะครับเมื่อสิ้นปีหกหกนะครับแต่เดี๋ยวเรามาลุ้นในส่วนของปี หกเจ็ดกันต่อนะครับก็เอาใจช่วยนะครับสำหรับพี่น้องที่ทำลานช่วงนี้นะครับก็หนักหน่อยนะครับเพราะว่าต้องบริหารจัดการในช่วงมันซื้อมันขาลงนี่ลำบากยากมากเลยนะครับยิ่งไปติดที่โรงแป้งด้วยแล้วก็มันก็เข้ามาเรื่อยๆด้วยนะครับก็จะเป็นปัญหานะครับในโซนที่มันออกช่วงนี้นะครับแต่โซนอุดรนี่มันมันเริ่มที่จะน้อยลงแล้วนะครับก็เป็นข้อมูลนะครับสรุปสาเหตุหลักๆที่ในส่วนของมันลงช่วงนี้หนึ่งก็คือมันออกเยอะนะครับเป็นช่วงฤดูกาลมันแล้วก็โรงแป้งหลายๆโรงติดเลยแล้วก็ในส่วนของข้าวโพดราคาตกนะครับข้าวโพดราคาต่ำลงมาก็อาจจะไปดึงให้ในส่วนของมันราคาลงด้วยนะครับมันเส้นนี้ราคาลงแล้วเหลือแต่แป้งมันสำปะหลังนะครับต้องดูว่าเขาจะยืนอยู่เหนือสิบเก้าบาทต่อกิโลกรัมต่อได้ไหมถ้ายืนต่อก็อาจจะถือว่าไม่ลงมาแรงเท่าไหร่อาจจะยังมีจุดพักตัวอยู่แต่ถ้าหลุดลงมา สิบ เก้า สิบแปดเนี่ยก็แน่นอนนะครับก็อาจจะเป็นสัญญาณในส่วนของราคามันที่อาจจะลงต่อนะครับก็เป็นข้อมูลนะครับในช่วงของวันหยุดวันนี้นะครับวันพ่อแห่งชาตินะครับก็ สำหรับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับที่สนใจเรื่องทำลานนะครับก็มีมีท่านผู้ชมนะครับฝากมาในส่วนของท่านผู้ชมอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับมีความประสงค์ที่จะขายกิจการลานมันหลายๆรู้สึกว่าจะมี สามสี่ ที่นะครับถ้าท่านผู้ชมท่านไหนสนใจก็ลองลอง inbox มาถามผมดูนะผมก็จะให้รายละเอียดคุยกันเองนะไม่ได้ไม่เกี่ยวตรงนี้ก็จะเป็นแค่ส่วนกลางศูนย์กลางแลกเปลี่ยนให้นะครับก็มีพอดีท่านผู้ชมทักมานะครับว่ามีความประสงค์จะขายกิจการเพราะว่าทำมาหลายรุ่นแล้วก็มีมีมีหลายอำเภอเลยนะครับที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับก็ ลอง inbox มาดูนะครับในส่วนของท่านผู้ชมที่สนใจแล้วก็สำหรับหลายๆท่านที่สนใจในเรื่องการทำลานนะครับตอนนี้ก็ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับผมไม่ได้ใช้ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการทำลานหรือการทำมันนะครับแต่ว่าผมพยายามใช้คำว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้หมายความว่าเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับก็คือเอาอะไรมาก็มาแบ่งปันกันนะครับก็จะทำให้แทนที่จะเป็นการแข่งขันกันก็เดินไปด้วยกันก็จะไปได้ไกลมากขึ้นนะครับก็ขอบคุณนะครับฝากติดตามนะครับกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ ช่องสอเกษตรวันหยุดนะครับในทุกช่องโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ YouTube TikTok หรือว่า Facebook นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ